อ่ารอแป๊บหนึ่งลูก ก็กำลังขุนปลาทูนะครับเพื่อนๆ ผมก็ จริงๆมันมีที่ ทัพพีนะ แต่ว่าทัพพีมันไม่ค่อยแหลก พอไม่ค่อยแหลกเขาเลือกกินแต่ปลา ผมก็เลย ใช้เอาถุงนี่แหละขยำให้เขานะครับ เป็นปลาทูตวงหนึ่งแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับเพื่อนๆเราเลี้ยงเขาเราก็รักเขานะครับ มันก็ติดติดติดนิดนึง เนี่ย อ่าเห็นไหมเพื่อน อ่า แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ามาแล้ว ฮะ อ่าเห็นไหม นนตัวนู้นกำลังท้องนะไข่ตุ๋น ก็จะออกไวๆนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็ออกลูกแล้วเนี่ยมานั่นเพื่อน ผมไม่ได้ทำหมันแล้วครับ ก็ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติแล้วก็ เขาจะได้ มีอะไรนะ เป็นธรรมชาติของเขาเองนะติดหน่อย เห็นไหม อืม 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 แบบนี้ มา มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา เขาจะหงุดหงิดนะครับไก่ตุ๋นเพราะเขาเขามีน้องนะเขาก็เลย มา อ่ะ อย่างนี้กัน ปึ๊บเอออ่ะ อ่ะกินเข้าไปสิเออเห็นไหม มันก็มีความสุขนะครับเพื่อนๆ ผมเองผมก็เลี้ยงเขาแล้วก็ ถึงว่าเขาจะเป็นแมวไม่ใช่เป็นแมวพันธุ์ <laughs> อะไรผมก็ตั้งเลี้ยงนะเขานะก็เขามาอยู่ด้วยก็เลี้ยงเขาไปนะครับ เห็นไหมเขาก็กินไปแล้วก็ไม่ไม่ยากเลี้ยงไม่ยากนะครับมีแค่ปลาทู ตอนเช้าผมก็ขุนให้ตวงเรามีอาหารเป็นสำเร็จรูปด้วยนะอาหารเม็ด อาหารเม็ดอาหารอะไรพวกนี้ก็เราเป็นข้าวด้วยอะไรด้วยก็ผสมกันไปนะครับนี่เห็นไหม เออ กินไปลูกกินเข้าไปไม่ต้องกลัวอ่ะ อึ๊บไข่ตุ๋นก็นอนรอไปก่อนนะครับอ่า กินไม่เยอะครับเทียบกับเพศว่าคนบอกว่า <laughs> กินข้าวเหมือนแมวดมในเรื่องจริงนะครับกินนิดเดียวแหละแป๊บเดียวนะไม่ถึง ห้านาทีเขาก็อิ่มนะครับแต่ว่าเขากินได้เรื่อยๆเขากินได้เรื่อยๆแล้วเขาก็จะกลับไปเล่นวิ่งเสร็จเขาก็มากินต่ออีก เออเนี่ยเห็นไหม ก็เป็นความน่ารักอย่างสำหรับคนที่รักแมวนะครับเพื่อนๆใครรักแมวรักแมวก็ขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามนะครับขอบคุณมากๆเลย